เอาล่ะวันนี้มาอยู่กับ Free Fire ที่หายจาก Free Fire ไปเป็นเดือนกลับมาเล่น อันนี้จะมาทำโปรเจกต์เล่น CC จนขึ้น rank แดงภายในกี่ตาดี100ตาไหม100 EP 100 EP ดีกว่า100 EP หรือ50 EP ก็ได้ เพื่อขึ้น rank แดงดูซิจะทำได้ไหม เริ่มต้นจากแพทหนึ่งเริ่มต้นจากแพทหนึ่ง4ดาว ดูสิ นี่คืออะไรอ่ะ มันปรับใหม่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ลองดู ไป บูยาซีไป อุ้ย อุ้ย เยอะเยอะเยอะ เยอะละ เยอะละ
Help me!
เยอะเกินไปละ เยอะเกินไปละ เยอะเกินไป อุ้ย
Help me!
ไปกูแตก หมูเข้าด้านหลัง ตาแรกเปิดมาก็บันเทิงเลย
Blood. Double kill.
มา เดี๋ยวเราคอยโคบให้ด้านหลัง
Need equipment.
มาละ โอ้โห โอ้ สายเข้าทีตายเลย
Double kill.
Need equipment.
เดี๋ยวเรา
First blood.
ไปลงหนึ่งโอ้โห4ตัว โอ้ยนึกว่าลงมาตัวเดียว เอาไปไหนวะ ไปไหนวะ
First blood.
มาซ้ายมีคนขึ้นมาปะ แตก ไอ้เวท
Double kill.
ไปลงหนึ่งเฮ้ย โอ้โห
Triple kill.
เข้าทีละสี่ตาแรกก็ไปเลย ไปเจอกันตาที่สอง เจอกันตาที่สองนะจ๊ะ อุ้ย หนึ่ง โอ้ยเยอะจัดเยอะ โอ้โหนัวจัดนัวจัด นัวจัดนัวจัดอะบอกเลย เอาปล่อยกูตายอีก บันเทิงไหมเพื่อนกู เรียบร้อย นัวจัด นัวจัดนัวจัดนัวจัด เฮ้ยเยอะเขานะโว้ย เยอะเขานะโว้ย เอาเลยตัวเดียวโอ้โห เอาโอ้โหไอ้สัส โดนเก็บหมด4-0
กูบอกแล้วให้ชกกูยังห่างมึงวิ่งไปไหนเห็นไหมพี่เราก็ตายเลยเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่พูดถูกพูดถูก
มันพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ใช่พูดดีมีเหตุผล
เล่นกาดจังวะ
อุ้ยหนาจังวะอู้
Help me!
เล่นกากไอ้สัตว์ตายตัวแรก
First blood.
ไอเวน ตายตาย อืม เออ
Double kill.
ไปล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งมาแล้ว ไอวิน ล้มสอง คนไหน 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 อุ้ย แตกแตกแตก พันยา อย่าบอกมันทะลุด้านหลังนะ แต่ฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ
Double kill.
เนี่ยวะ เรียบร้อยไปแล้ว พลิกนรก 2-0 ไป 4-4 พลิกได้ ตรงนี้ อุ้ย อุ้ยแตกเวน แตก
First blood.
เร็วๆดิเร็วๆรีบเข้ามานี้
อุ้ย
Double kill.
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไหนวะ เรียบร้อย วิ่งหลังเราเหรอ วะ
Help me!
นี่ไหนวะ อุ้ย อุ้ย รู้เยอะนะเวน อุ้ยพลาด ว่ะ <laughs> เม็ดเดียวจอด รู้มากไอเวน ซ่อนไว้ มันกดขึ้นมา ปิดแน่มันพูดมากแน่ปล่อยแม่ง
Enemy spotted.
มันขึ้นมาแน่ โอ้โห เหลี่ยมนาเตอร์ โอ้เดือดจัด หัวแตก โอ้ย คมจังวะ ไป จะไม่ชนะหรือไงล่ะโว้ย เอาลง เอา ไปตัวนึงอยู่ไหนชนะเรียบร้อยชนะโอ้ตานี้มาสวยว่ะ
Kill.
เรียบร้อย ลวงหนึ่ง
First blood.
ลงหนึ่ง มาข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งตัวข้างฝั่งไหนวะ เฮ้ย มาข้างฝั่งไหนวะ เป็นเฮ้ยฝั่งไหนอะ
Help me!
Double kill.
เป็นเฮ้ย
Help me!
ไหนอะเอ้ย ลงทางนี้ไม่ได้ ต้องลงทางนี้แหละ อุ้ย โอ้โทษโทษโทษ ล่วง ล่วงก่อนหนึ่งตัว
First blood.
อยู่หลังหนึ่งตัวใช่ไหมหลังสอง ไปเพื่อนเพื่อนไป อุ้ย ปืนนี้ลากขึ้นหัวอย่างดี ปืนอะไรไม่รู้ เรียบร้อยยืนวัดเลยเป็นไง เรียบร้อยแตก เพื่อนเราก็สายลุยเกิน เราเคลียร์ข้างดีกว่า มันกาเก็บคนเดียวอะ เรียบร้อย 3-1เริ่มมาละเริ่มมาละเริ่มมาละ
Kill.
เพื่อนขึ้นมาไวยังวะขึ้นมาได้ไงอะ ยิงใครอะ ทำไมเราไม่เห็นวะ โขบนให้เพื่อนเอาดิ
First blood.
ไม่มีเว้ย อยู่ในหมดละมั้ง เฮ้ย อยู่บน โอ้เรียบร้อย ชนะแล้วโว้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเพื่อในการทำคลิปใหม่ๆด้วย ไปละบาย